สวัสดีค่ะ เหินฟ้าอินดี้มารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะพาทุกคนมาทำก้อยเนื้อนะคะ ก้อยเนื้อแบบอีสานนี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็คืออ่าหั่นเนื้อนะคะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะนะคะ อย่างกรณีบางคนเขาหั่นเสร็จแล้วเขาก็เอาไป สับให้ละเอียดนะคะ ชอบกินแบบว่าเป็นละเอียดละเอียดนะคะ แต่บางคนเขาไม่ชอบละเอียดเขาก็เอาแบบเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ไปก้อยได้เลยนะคะแต่ว่าของเหินฟ้าอินดี้นะคะ จะใช้เป็นเครื่องปั่นปั่นนะคะ ปั่นเอานะคะ ก็คือหั่นอย่างนี้ค่ะนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็จะไปใช้เป็นเครื่องปั่นปั่นเอานะคะ มาดูเลยค่ะวิธีทำค่ะ นะคะ ใส่เครื่องปั่นไปเลยนะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปในเครื่องปั่นนะคะ ค่ะ ดูวิธีทำเลยค่ะ ตัวเหินฟ้านี่ก็คือไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ได้สับนะคะ ปั่นปั่นเอานะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ก็คือไม่ต้องเอาแบบว่าละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สับเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะมาใส่เนี่ยค่ะนะคะ สับก็คือไม่ไม่เอาละเอียดมากอะค่ะนะคะ ก็คือ ให้มัน เหลือพอได้เคี้ยวหน่อยเนี่ยค่ะนะคะ ก็คือไม่ต้องละเอียดมากเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวใส่ในนี้หม้อเลยนะคะ บดเสร็จแล้วก็มาใส่ในหม้อนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็มา หั่นเครื่องเลยค่ะนะคะ อ่าอันนี้ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำการปอก หอมแขกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ปอกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ นะคะมาหั่นเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หั่นหอมแดงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ พักใส่นี่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่น ผักชีฝรั่งต่อค่ะเนี่ยค่ะ ผักชีฝรั่งอย่างนี้นะคะ มาหั่นผักชีฝรั่งต่อ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมต้นหนึ่ง ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอม ค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็ไปรวมกันเลยค่ะ ใส่รวมกันไปเลยนะคะ ใส่รวมกันเลย ผักชีฝรั่งกับหอมแขกเนี้ยนะคะ ใส่รวมไว้นะคะ เดี๋ยวรอ เอ่อ รอเราใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะคะ แล้วก็พวกน้ำปรุงน้ำปลา แล้วก็พวกดี พวกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยใส่หอมทีหลังนะคะ พวกต้นหอม เอ่อ ต้นหอมแล้วก็หอมแขกนะคะ เราชอบกินขมๆหน่อย แล้วก็ใส่ดีเยอะหน่อยค่ะนะคะ เราก็ชอบกิน เอ่อ ไม่ไม่ขมมากแล้วก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เอ่อ เดี๋ยวใส่เหินฟ้าอินดี้จะใส่มะกรูดหน่อยนึงนะคะ อ่ะ เพิ่มความอร่อยหน่อยนะคะ ใบมะกรูดนี่ก็สักสองสามใบก็พอค่ะนะคะ ค่ะ หั่นฝอยเล็กๆนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ฝอยๆเล็กๆเล็กๆนะคะ ไม่ต้องให้ เอ่อ หั่นใหญ่นะคะ เอาเล็กๆ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา อ่า ปรุงเครื่องกันค่ะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกัน ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ ใส่ข้าวคั่วก่อนเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ อ่า ใส่ข้าวคั่วลงไป อ่า สักประมาณ ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่พริกผง ใส่พริกผงลงไปค่ะ แล้วแต่เรานะคะ ถ้าเราไม่กินเผ็ดมากเราก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะพริกผงนะคะ แต่ตัวเหินฟ้าอินดี้นี่ใส่สักประมาณช้อนครึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะนะคะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะที่เราหั่นไว้เนี่ยค่ะนะคะพวกหอมนะคะที่เราหั่นไว้ผักชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็หอมแขกนะคะใส่ลงไปเลย อ่าถ้าเราจะ เอ่อ กินขมหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ดีลงไปนะคะดีอันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำการต้มไว้แล้วนะคะต้มให้สุกแล้วนะคะแล้วก็ใส่ พักไว้ให้เย็นแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คนค่ะนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะเนี่ยค่ะ นี่น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะนี่เห็นไหมคะนี่ เรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยค่ะ นะคะ ทำเป็นก้อยอีสานนะคะเอ่อเราอาจจะใส่เลือดลงไปสักหน่อยนึงนะคะ อ่าเพิ่มรสชาตินะคะถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ เอ่อก้อยนะคะอีสานเขาจะใส่เลือดหน่อยนะคะแต่ถ้าใส่เยอะก็จะเป็นซกเล็กค่ะนะคะอันนี้คือถ้าก้อยนี่เราก็ใส่เลือดนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะอ่า ใส่นิดนึงเพิ่มรสชาติสักนิดนึงนะคะ บางคนชอบน้ำเยอะๆมันก็จะกลายเป็นซกเล็กนะคะ ใส่เลือดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาคนอีกหน่อยนึง คนให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะนี่ แต่กรณีที่ว่าคนไม่กินดิบนะคะเราปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วใส่เครื่องใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไปคั่วให้สุกนะคะสำหรับคนที่ไม่กินดิบนะคะแต่ถ้าคนที่เขากินดิบนี่ก็คือกินได้เลยนะคะ เพราะว่าปรุงเครื่องปรุงอะไรไปแล้วมันคือมันอร่อยแล้วค่ะมันจะไม่มีไม่ไม่ไม่คาวไม่อะไรแล้วค่ะนะคะ ค่ะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ บางคนเขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็กินเลยค่ะนะคะ แต่ว่าคนที่ไม่ไม่กินดิบแล้วก็เอาไปคั่วก่อนนะคะเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวเอ่อเหินฟ้าอินดี้จะตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานให้ดูเลยค่ะอ่า สวยงามเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยเนื้อนะคะ ง่ายมากเลย ก้อยเนื้อแบบอีสานบ้านเฮานั่นแหละค่ะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนั่นแหละค่ะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใส่ อ่า เพิ่มสีสันนิดนึง ใส่พริกเพิ่มสีสันนิดนึง อ่า ใส่กระเทียมหน่อยนึง อ่า เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ค่ะ ก้อยอีสานค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผักเยอะๆเลยค่ะ เตรียมถาดเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่เลยเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ <laughs> ทำยากไหมคะ ไม่ยากเนาะนะคะ <laughs> ทำก้อยถ้าเราจะคนที่กินขมหน่อยเราก็ใส่ดีเยอะหน่อยค่ะ แต่ถ้าเราไม่กินขมมากเราก็ใส่ดีไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็เหินฟ้าอินดี้ก็มาทำก้อยให้ดูนะคะ เอ่อก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของช่องเหินฟ้าอินดี้แล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ ก็คงจะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ